ทีนี้ก็มาพูดถึงอานิสงส์ของผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างที่ยกย่องสรรเสริญจึงกล่าวคาถาที่เป็นมงคลคาถาสุดท้ายว่า ผุฏฐัสส โลกธัมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ยนะ ผุฏฐัสส โลกธัมเมหิก็หมายถึงว่าพุทธะตัวนั้นแปลว่า กระทบนะนะโพธพะนะพุทธะแปลว่ากระทบกระทบกับโลกธรรม คำว่าพุทธะแปลว่าถูกต้องประสบหรือว่าถูกแล้วต้องแล้วหมายความการกระทบนั่นเองการกระทบกับโลกธรรมคือธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ในในโลกหมายความว่าถ้ายังมีโลกอยู่ธรรมเหล่านี้ก็ไม่ห่างไปจากโลกโลกกับโลกธรรมเนี่ยมันเป็นของที่เป็นไปด้วยกันเพราะธรรมแปดอย่างนี้เป็นธรรมะที่เป็นไปประจำโลกโลกโลกไหนโลกที่นั่งนั่งกันอยู่นี่แหละนั่นนะ มีกี่โลกหนอ มีอยู่เนี่ยก็ถ้าอยู่ห้าสิบคนก็ห้าสิบโลกเนี่ยนะทุกคนก็จะได้โลกธรรมตามสมควรแก่แก่ตนแก่ตนใช่ไหมบางคนก็ได้ลาภบางคนก็เสื่อมลาภบางคนก็มียศบางคนก็เสื่อมยศบางคนก็ถูกนินทาบางคนก็ได้รับคำสรรเสริญบางคนก็กำลังรับสุขรับทุกข์อยู่ในขณะนี้ความสุขความทุกข์ที่นั่งอยู่ตอนนี้ไม่เท่ากันนะ บางคนเนี่ยทุกขกายวิญญาณกลุ่มรุมมากนะนะบางคนก็ สุขกายวิญญาณก็มีมากมันแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันมันโลกธรรมทั้งหลายก็ไม่ได้ละเว้นใช่ไหม ถ้ายิ่งสุขทุกข์เนี่ยนะถ้ามีทวารหกเนี่ยไม่มีพ้นเลยนะเพราะทวารหกเป็นที่ตั้งแห่งสุขและทุกข์ทั้งมวลเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นจิตของผู้ใดที่ถูกโลกธรรมอย่างนี้กระทบถูกต้อง แล้วก็ ไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือนก็คือจิตของผู้ใดอันโลกธรรม กระทบแล้วไม่หวั่นไหวจิตของผู้นั้นพึงทราบว่าเป็นมงคลเพราะนำมาซึ่งสุขสูงสุดเรียกว่านำมาซึ่งความเป็นผู้สูงสุดเหนือโลกคือเข้าถึงโลกุตระเนี่ยนะ ขอทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งว่าโลกธรรมฝ่ายดีคือลาภยศสรรเสริญสุขอยู่ในฝักฝ่ายแห่งสมุทัยสัจ ทุกข์ นินทาเสื่อมยศ เสื่อมลาภอยู่ในฝักฝ่ายแห่งทุกขสัจเพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีโลกธรรมฝ่ายดีมากก็กำลังพอกพูนสมุทัยสัจอยู่ถ้ากำลังรับโลกธรรมฝ่ายร้าย ทุกขสัจกำลังปรากฏนะนะ แปลว่า
ไม่ดีสักอย่าง
ถูกกษัตริย์เบียดเบียนอยู่นะนะ
ไม่ดีสักอย่าง
สาธุสาธุขอให้เห็นอย่างนี้เถอะเนี่ยนะจักพ้นทุกข์แน่ เพราะนั้นก็ถ้าจิตของผู้ใดเหนือโลกธรรมทั้งสุข ทุกข์หมายความว่าโลกธรรมฝ่ายไม่ดีเขาก็ทำปริญญาโลกธรรมฝ่ายดีก็ตัดฉันทราคะได้ จิตนี้นี่แหละเรียกว่าจิตสูงสุดเป็นจิตที่เป็นมงคลจริงๆนะนะอย่างเช่นจิตของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเสด็จไปทุกหนทุกแห่งโดยที่ไม่ถูกโลกธรรมฉาบทาในจิตของพระองค์เลยเพราะจิตของพระอรหันตขีณาสพ นั่นแหละคือจิตของพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะนั่นแหละจิตนั่นแหละจึงเป็นมงคล ที่พระองค์ตรัสเป็นคาถาว่าภูเขาหินทึบแท่งเดียวย่อมไม่หวั่นไหวด้วยลมฉันใด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมทั้งสิ้นทั้งอิทธารมทั้งอนิถารมย่อมทำจิตของท่านผู้คงที่ให้หวั่นไหวไม่ได้ก็ฉันนั้นด้วยว่าจิตของท่านที่มั่นคงหลุดพ้นแล้วย่อมเห็นความเสื่อมอยู่เนืองๆคงเคยได้ยินนะว่ากำลังของพระอรหันต์คืออะไร ท่านบอกว่าสังขารทุกชนิดมนสิการโดยความเป็นของไม่เที่ยง ชำนาญมาก ไม่มีสังขารใดที่ท่านน้อมไปที่จะ นิดเดียวให้เห็นว่าเที่ยงไม่มี ทุกสังขารทุกชนิดน้อมโดยความเป็นอนิจจังเนี่ยชำนาญที่สุดเพราะชวนะปัญญาท่านดี ปัญญาของท่านแล่นไวมากในสังขารทั้งมวลล้วนทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตไกลและใกล้เนี่ยนะท่านเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงอย่างชำนาญอย่างมากนะ เพราะฉะนั้นไอ้ความที่ท่านเห็นความเสื่อมคือความไม่เที่ยงของสังขารอยู่เนืองๆแล้วท่านเห็นกิเลสกามทั้งหลายประดุจฐานเพลิง จิตของท่านจึงโอนไปในวิเวกเงื้อมไปในวิเวกดำรงมั่นอยู่ในสติปัฏฐานเป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีคุณธรรมเหล่านี้ท่านจึงไม่หวั่นไหวในอารมณ์ที่เป็นโลกิยะทั้งมวลเนี่ยนะเพราะจิตของท่านไม่ได้มุ่งมาสู่สิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยนะ คนที่ยังถูกโลกธรรมครอบงำอยู่ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยสยบกับโลกธรรม คือเพราะตัวเองสยบกับโลกจึงถูกโลกธรรม ย่ำยีฉะนั้นผู้ที่ออกจากโลกแล้วเนี่ยนะก็ไม่ถูกโลกธรรมครอบงำย่ำยีอะไร ฉะนั้นคนที่ถูกโลกธรรมครอบงำอยู่ก็คือผู้ต้องการโลกผู้ยินดีในโลกก็เลยถูกทำประจำโลกเล่นงานเอาหน้าดูเลยนะ เดี๋ยวก็สุขบ้างเดี๋ยวก็ทุกข์บ้างเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็เสียนะได้ก็คือลาภนะเสียก็เสื่อมลาภใช่ไหม เดี๋ยวก็มียศเดี๋ยวก็เสื่อมยศเดี๋ยวก็ถูกชมเดี๋ยวก็ถูกด่าเนี่ยนะก็อยู่อย่างนี้แหละ ส่วนจิตของพระอรหันต์เนี่ยท่าน ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งมวล มงคลที่สามสิบห้านะไม่หวั่นไหวไงณกรรมปติอ่ะณกรรมปติก็คือไม่หวั่นไหว